Why do I pull you close and then ask you to stay? Why is it so hard? Why is it so hard to say? When I close my eyes, it's you there in my mind. When I close my eyes, Four letters, ten letters. Why is it so hard to say?
ส่งมอบให้ถึงที่อีกหนึ่งลำครับผม อำเภอประทายนะครับ ขอบคุณท่านนายก นี่ครับ หล่อมากครับคันนี้ จัดเต็มช่วงล่างเต็มระบบครับ ทรงเมการ้อยยี่สิบครับผม นี่ คอกเอาเลนเดอร์นะครับ สายลุยสายบรรทุก แถมหล่อครับ ต้องคันนี้เลย แต่งแบบนี้เลยครับผม ครับ ชุดแปลงหน้า GR-S นะครับ นี่ครับ ทำสีคิ้วซุ้มล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวซุ้มล้อถ้าลูกค้าอยากได้งานเดิมจะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นพลาสติกสีดำด้าน ไม่ทำสีก็หล่อครับ ทำสีก็หล่อครับ ไฟคู่หน้า แอล อี ดี จัดให้ครับ พิเศษนะครับ ไฟส่องกบ <laughs> ไฟส่องกบ ติดตั้งคู่หน้าไปเลย สองฝั่งไปเลยครับ ยี่ห้อนี้ ไปให้สุดครับผม ช่วงล่างเต็มระบบ ยกสามนิ้วนะครับ ด้านหน้าหลังสองนิ้วครับ ด้วยชุดยกของโย่งนะครับ อัปเกรดโชคอัพ Profender ครับ ตามงบลูกค้าเลยครับ ตัวนี้ช่วงล่าง บันไดข้างเหล็ก คอกเอาแลนเดอร์ครับ เป็นคอกดำครับ มีฝาท้ายปิด จดทะเบียนลงเล่มให้นะครับ ลูกค้า เอาไปขับหล่อๆได้เลย ลำนี้ไม่โดนตำรวจแน่นอนครับ นี่ครับ กันชนท้ายกล้องท้าย อักษรรอบคัน ติดรถมาจะเป็นสีโครเมียมนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำเงาแบบนี้ก็ได้ครับ กันชนท้ายเหล็กห่วงลากจูง หัวบอลนะครับ ครับ ช่วงล่างข้างหลังครับผม ตัวกระบอกเหลืองปรับสี่ระดับนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ Profender สวยครบจบที่ศูนย์ครับ ไปทะเบียนมีไฟส่องนะครับ ไฟถอยหลังคู่ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ หล่อๆแบบนี้เลย จัดให้ครบจบที่ศูนย์ ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ อยู่ที่ แต่งจบก็ เก้าแสนกว่าครับ เกียร์ธรรมดาก็แต่งจบ แปดแสนกว่าครับ ไม่รวมช่วงล่าง ช่วงล่างตามงบลูกค้าเลยครับ บริการจัดส่งมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าอยู่ภาคเหนือภาคใต้อีสานออกตกครับ ลูกค้าสนใจออกรถสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง หก เก้า เซลล์ปลั๊ก Toyota Korat หนึ่งเก้าแปดแปด ครับ